ตั้งแต่ปีหน้ากระทรวงพลังงานจะปรับขึ้นราคา LPG ทั้งภาคครัวเรือนและภาคการขนส่งอีกอย่างน้อย 6 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ซึ่งทางเครือข่ายธรรมาภิบาลด้านพลังงาน เตรียมที่จะเคลื่อนไหวคัดค้านในวันพรุ่งนี้ โดยเห็นว่าการปรับขึ้นราคาโดยให้ภาคประชาชนแบกรับภาระนั้นไม่เป็นธรรม และมองว่ารายได้จะตกอยู่กับบริษัทปตท.และบริษัทปิโตรเคมี ติดตามจากรายงานคุณ Phattraporn Tanngam ค่ะ
คาดว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์ ราคาก๊าซหุงต้มหรือ LPG ทั้งภาคครัวเรือนและภาคขนส่ง จะเพิ่มขึ้นอีก 6 บาทต่อกิโลกรัม จากราคาปัจจุบันประมาณ 18 บาทต่อกิโลกรัม แต่จะทยอยปรับขึ้นเดือนละ 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม แต่การปรับขึ้นราคาก๊าซกลับมีข้อโต้แย้งผ่านตัวแทนมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค เครือข่ายสลัมสี่ภาค คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย กลุ่มทวงคืนพลังงาน เครือข่ายแรงงานนอกระบบ และสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานคร
ก๊าซหุงต้มถังหนึ่ง15 กิโลก็คือขึ้นมา7.50 บาท ต่อเดือน แล้วก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ จนครบปี 2556 ราคาก๊าซจะขึ้นมาถังละ 100 บาท 2 ปีที่รัฐบาลประกาศจะขึ้นก็จะขึ้นมา 200 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยก๊าซหุงต้ม ในปี 56 สิ้นปีนะ ก็จะกลายเป็นถังละ 400 บาท พอปี 57 จะกลายเป็นถังละ 500 บาท ซึ่งนี้คิดว่าราคานี้เนี่ยก็จะทำให้ประชาชนส่วนใหญ่นั้นเดือดร้อนแน่นอน
เหตุผลของกระทรวงพลังงานที่ต้องปรับขึ้นราคาเพราะอ้างว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับเพิ่มขึ้น จึงทำให้ราคานำเข้า LPG ต้องปรับเพิ่มขึ้นไปด้วย เหตุผลที่ต้องนำเข้า LPG นั้น แม้ว่าไทยจะผลิตได้เองในสัดส่วน55%แต่ปัจจุบันมีการใช้ LPG เพิ่มมากขึ้น ทั้งจากภาคครัวเรือนและภาคขนส่ง จากปริมาณรถยนต์ที่เพิ่มมากขึ้น จึงต้องนำเข้า และที่ต้องปรับขึ้นภาคครัวเรือนและภาคขนส่ง เป็นเพราะไม่ได้ปรับขึ้นราคาในกลุ่มนี้มาหลายปีแล้ว การปรับขึ้นราคาก๊าซรอบนี้ ส่งผลให้รัฐชดเชยให้คน 3 กลุ่ม คือผู้มีรายได้น้อยใช้ไฟไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือน มีกว่า 3 ล้านครัวเรือน และกลุ่มผู้ไม่มีไฟฟ้าใช้อีกกว่า 190,000 ครัวเรือน ทั้ง 2 กลุ่มนี้รวมกันกว่า 3,800,000 ครัวเรือน หรือชดเชยให้ครัวเรือนละไม่เกิน 6 กิโลกรัมต่อเดือน รวมถึงกลุ่มแผงร้านค้าหาบเร่แผงลอยที่มีเกือบ 400,000 ราย ก็จะได้รับการอุดหนุน 150 กิโลกรัมต่อเดือน และรัฐบาลมั่นใจว่าจะไม่กระทบต่อการปรับขึ้นราคาสินค้า แต่กลุ่มผู้คัดค้านกลับเห็นว่าแม้ราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับเพิ่มขึ้น แต่ไทยมี LPG ที่ผลิตได้เองในประเทศมากถึง55%จึงไม่จำเป็นต้องอ้างอิงราคาซื้อขายจากตลาดโลก ส่วนข้ออ้างที่ว่าภาคครัวเรือนและขนส่งใช้ LPG เพิ่มขึ้นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่ง การใช้ LPG ในภาคปิโตรเคมีก็มีมากใกล้เคียงกัน แต่กระทรวงพลังงานไม่เคยพูดถึง ทั้งนี้หากจำเป็นต้องนำเข้า LPG จริงๆ เหตุใดไม่ให้ภาคปิโตรเคมีรับผิดชอบด้วย แต่กลับโยนภาระให้ภาคครัวเรือนและภาคขนส่งรับผิดชอบ และหากปรับราคา LPG ในปีหน้า ก็จะส่งผลให้ภาคปิโตรเคมีได้ใช้ LPG ในราคาถูกกว่าภาคครัวเรือนและภาคขนส่ง
แต่เวลานี้เนี่ยรัฐบาลใช้ อำนาจรัฐมาเอื้อประโยชน์ให้ธุรกิจปิโตรเคมีซึ่งเป็นคนส่วนน้อย แล้วก็เอาภาระทั้งหมดมาอยู่บนหลังของประชาชน ซึ่งอันนี้ดิฉันคิดว่าเนี่ยไม่เป็นธรรมต่อประชาชนแน่นอน และเรื่องนี้จะต้องเคลื่อนไหวให้ประชาชนได้รับรู้ เพราะว่าอะไรครับ เวลานี้เนี่ยถ้าหากว่าเราปล่อยให้เขาขึ้นราคา ก๊าซหุงต้มนะคะ ไปจนถึงสิ้นปี56เงินเขาจะเพิ่มขึ้นมา 15,000 ล้านอย่างน้อยนะคะสำหรับก๊าซหุงต้ม ในส่วนของอุตสาหกรรมเล็กๆพวก SME เขาขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาได้เงินเพิ่ม 8,400 ล้าน นะคะในส่วนของรถยนต์เนี่ยขึ้นมาเท่ากับ ในส่วนของประชาชนขึ้นมาลิตรละ6บาท กิโลกรัมละ6บาทนะฮะจนถึงสิ้นปี56ก็ 5,400 ล้านถ้าลองบวกดูนะคะ เงินจำนวนที่เขาจะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 30,000 ล้านต่อปี แล้วก็พอปี57ก็จะเพิ่มขึ้นอีก เหยียบแล้วยังคิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 60,000 50,000 60,000 ล้านซึ่งส่วนนี้เนี่ยดิฉันคิดว่าเป็นการรีดนาทาเป็นประชาชนนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดิฉันคิดว่าประชาชนไม่ควรยอมรับ
ไม่ว่าเสียงคัดค้านจะมีผลกับนโยบายปรับขึ้นราคาก๊าซ LPG หรือไม่ แต่ในปีหน้าราคา LPG ทั้งภาคครัวเรือนและภาคขนส่ง ตามนโยบายนี้จะมีราคาเดียวกันที่กิโลกรัมละ 24 บาท 82 สตางค์ ส่วนภาคอุตสาหกรรมจะยังไม่เปลี่ยนแปลงราคา แต่ยึดเพดานราคาสูงสุดไม่เกิน 30 บาท 13 สตางค์ต่อกิโลกรัม Phattraporn Tanngam ไทย PBS รายงาน